confirm ไปเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วก็บอกเด็กไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ
แต่ว่าค่ายใหม่เนี้ยจะให้ไปดูสอง
มีราชบุรีด้วยเหรอคะ
เออ
มา
มาเถอะมาเถอะ Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
น้องมีความสุขนะน้อง
ลืมเรื่องเมื่อกี้กัน
ไอรอดไอรอดกูจะยิ้มหลายรอบแล้ว
นี่ เดี๋ยว เมื่อกี้นี้
กูจะหัวเราะหลายรอบ
พี่ไม่ได้เป็นคนแต่งเรื่องนะ ไอเนี่ยมันแต่งเรื่อง
พี่ก่อนเลยพี่ก่อนกูจะยิ้มหลายรอบกูไม่ได้หัวเราะตรงนู้น
คนนี้เขาเขียนบทให้พี่
คืออะไรรู้ป่ะพี่อู๋เริ่มเร็วไงแล้วกูอ่านนานแล้วนะนะ
รอก็ไม่รู้เรื่องเจี๊ยบก็ไม่รู้เรื่อง
เอาไหม Happy birthday to you
พี่
ลองอวยพรหน่อยค่ะลอง
ก็แสบนี่ไง
เอ๊ะอ้าว
อวยพอแล้วให้น้องมีความสุขมากๆเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
เอ๊
เมื่อกี้โละออกเลยนะคะ
นะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ปูขอบคุณมากเลยนะให้
เดี๋ยวน้องนัทฝันร้ายอีกนะคะ
เออ
ก็คือเปลี่ยนค่ายม .5 ก็คือประสาทแดกไปเลยนะประสาทแดกไปเลยนะ
เออ
อย่าลืมหมูกระทะเมื่อคืนกันนะครับหมูกระทะเมื่อคืน
แล้ววันที่สิบสองพี่ก็ไม่ได้เป็นคนคิด มันคิด
เพราะว่าน้องนัทเขามีนัดกับญาติสิบเอ็ดสิบสองก็เลย
นัดระวังติดนัดระวังมันติดนะ
พี่ไม่รู้เรื่องเลย
เออ ต้องหาวันที่นางต้องเครียด
กำลังจะบอกว่าเนี่ยซื้อเทียนแบบถูกสุดมาแล้วนะ แต่ทำไมเป็นเทียนแบบไม่ไม่ไม่ดับเนี่ยงงมาก
พี่อูพี่อูรีบเฉลยว่าไงน้องนัทยังไม่ได้ตื่นเต้นยังไม่ได้เครียดเลย
ไม่ พี่ยังไม่ไอพี่เห็นแสงไฟมันมา.